วันนี้เราก็อยู่กับ RX-Z เรามาใส่ยางวิบากกัน นี่เลยเพื่อนๆ คือเราพูดผิดนะ จริงๆเรามาใส่ยางกึ่งวิบากกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางเดิมนะ มันจะมีแต่หน้ายางนะ ไม่มีขอบยางทำให้ขับยากมาก อันนี้จะเป็นยางกึ่งวิบากที่เราจะมาเปลี่ยนใส่ใหม่กัน มีครบนะหน้ายางขอบยางแล้วก็สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบเทียบระหว่างยาง 3 เส้น นี่เลยนะเพื่อนๆ เราก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นยางหน้าวิบากแท้ๆ อันนี้เป็นยางหลังนะ เราจะเห็นได้ว่าดอกยางมันจะมีขนาดห่างกันนะ ไอตัวหนามมันจะห่าง ยางหน้าวิบากนะ มันจะห่างมาก ส่วนยางกึ่งวิบากเนี่ย อันนี้หนามมันก็จะถี่หน่อย เดี๋ยวเราไปใส่กันเลย เริ่มจากถอดล้อออกจากรถสก่อน เสร็จแล้วเราก็ถอดยางออกจากล้ออีกทีนึง เราก็ใส่ตัวรองยางให้มันนิดนึง มันจะได้ไม่เป็นรอยนี่ เราก็ค่อยๆงัดมันออกมาเบาๆแบบนิ่มนวลที่สุด เสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกมา เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย คือว่าลืมถ่ายตอนเอายางใส่รถก็ไม่เป็นไร เราก็มาดูตอนที่ใส่เสร็จแล้วกันเลย นี่ใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ถ้ามีคนนั่งก็จะออกมาสวยงามเช้งกันเดะแต่มันก็เป็นแบบสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ เป็นความชอบส่วนบุคคลอะไรแบบนี้ ว่ากันไม่ได้ บางคนก็ชอบแบบนั้น บางคนชอบแบบนี้ ส่วนผมชอบแบบนั้น คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ยอมรับชมรับฟังเสียเวลามาดูคลิปผมจนจบขอบพระคุณมาก วันนี้มาที่มาเร็วก็ยังแพ้ละขอลาไปก่อนสวัสดีครับ